<laughs> เมื่อคันหน้าวิ่งนำหน้าไปครับผม แล้วเจอขนส่งตั้งนะครับ จับไฟสีกับแต่ลมนะ <laughs> ของผมติดแต่ลมไว้สี่ปากนะแล้วก็ไฟสีด้วย แต่ลมไม่อยากจะเสี่ยงครับผม ไม่รู้ว่าโดนเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับผมติดแต่ลมแต่ล้วนเอาไว้ เอาออกมาแล้วครับผมทุกคนผมจะไม่ติดสี่ปากกันนะ <laughs> โน่นอีกอย่างครับทุกคน พี่กันข้างหน้าเขาบอกว่า เขาจับไฟสีไว้นะครับผมเป็นไฟหรี่ไฟสีที่แต่งนะครับผมพ่อผมก็เลย ตัดทั้งคันเลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ตัดรอบคันเลยครับผมทั้งห่างทั้งหัวเลยนะแล้วก็บนหลังคานี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะนู่นกำลังตัดอยู่ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเข้าด่านกัน เสียวเสียวเสียวฮอนทองฮอนทองมาว่า ไม่อยากเสี่ยงครับไม่อยากเสี่ยง เก็บดีฝ่า ไว้หน้ารถเลย สี่ปาก เว้ยกว่าจะถอดได้ <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวไปเข้าด่านกันดีว่าเขาจะเรียกไหม บีบใจดิบีบใจดิ นี่พี่ๆก็จอดกันแล้วทุกคน นี่อะข้างหน้ามีคนส่งแล้วครับผม
ให้คันเขียวเมื่อกี้
<laughs> ที่บีบใจเราอะนี่ครับผมถึงแล้วนะโอ้โห รถจอดแบบเรียบเลยว้ามีแต่ลมด้วยข้างบน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะโดนเรียกไหมนะครับผม
ไม่น่า เพราะว่าเที่ยงเที่ยง
ฮะ มีตัวไหม
ไม่มีครับ
มีไหม
พักเที่ยงไปแล้ว
โอ้แต่รถเปลี่ยนกันเยอะมากเลยนะ โอ้นี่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 
เที่ยงไปแล้วครับทุกคน
นี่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 กรมการขนส่งครับผม
หน้าขนส่งมาเลยครับทุกคน
อ๋อมีเรียกเหมือนกันครับผม เดินเดินเดินคันนู้นโดน กำลังเก็บมั้งนะพ่อ
เก็บอะไร อย่างไม่เลิกที
อ๋อนี่นี่นี่ครับผม
เที่ยง เที่ยงมาเก็บทำกินข้าวกินปลากันบ้างแล้ว
เขายังยืนอยู่อะบ้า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  บ้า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  โดนครับผม
เชิญครับ
ขออนุญาตตรวจสอบแป๊บนึงมีอะไรบ้างครับ
Yeah, boy.
เที่ยงแล้วพี่ไปรักกินข้าวเหรอ
รอดไหม <laughs> เรียบร้อยครับผมผ่านฉลุย บีบแตรเปิดไฟหน้าหน่อยนะฮะเขาจะดูไฟสีนี่ครับ เก็บของอะไรเลย
กินข้าวแล้วนะครับ กินข้าวได้แล้วครับ
<laughs> เรียบร้อยครับผมรอดครับรอดรอดรอด
ข้าวได้แล้วครับ
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว ไหนพ่อบอกเขาว่ากินข้าวไง
ก็มันเนี่ยมันจะเที่ยงเลยเห็นไหมล่ะเขาเก็บอุปกรณ์พอดีเลย
It's the motherfucking Eagle Double G.